วันนี้เราไปสุพรรณบุรี มีผู้ต้องหาหนีการฟังคำพิพากษา จากนนทบุรีแต่งานนี้มันเป็นหมายของศาลแขวงธนบุรี ผู้ต้องหาเดิมทีมีลำเนาอยู่แถวนนทบุรีแถว บางบัวทองเนี่ยฮะแล้วก็หนีไปเนี่ยล่าสุดเราไปพบว่าเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ตรงแยกโพพยา ใกล้ๆเลยตัวเมืองสุพรรณบุรีขึ้นไปไม่ไกลเนี่ย เมื่อวานไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวที่ร้านเข้ามาแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไง แค่ข้างหน้านั่นน่ะร้านจะเป็นเพิงอยู่ทางซ้ายมือเลยปั๊มเชลไปก่อน เลยมันจะเจอปั๊มเชลพอเลยปั๊มเชลไปก็จะเจอเป็นแผงเป็นเพิงขายอาหาร ขายก๋วยเตี๋ยวอาหารตามสั่งไก่ย่างส้มตำ อยู่ทางซ้ายมือตัวผู้ต้องหาเนี่ยอยู่ในร้านนั่นแหละ เปิดขายสองคนผัวเมียทีนี้เราส่งคนไปรอไว้อยู่ข้างหน้าแล้ว ให้เขาไปสังเกตพฤติกรรมมันเดี๋ยวมันจะโทร confirm ว่าแต่งเสื้อผ้าสีอะไรตอนนี้อยู่หน้าร้านหรือหลังร้าน เป็นไงวะ มันอยู่ อ้าว ขี่มอเตอร์ไซค์ไปข้างนอกเหรอ นี่ตอนนี้กูจะถึงปั๊มเชลแล้ว เดี๋ยวมันถ้ามันเข้ามาโทรมาเลยนะ มันใส่เสื้อสีอะไรวะ ลายสก๊อตสีเทาดำ ใส่หมวกนะ งั้นเดี๋ยวกูรออยู่ปั๊มเชลก่อนนะ มัน ไปซื้อของอะไรเงี้ย งั้นเดี๋ยวรอปั๊มเชลนี่นะถ้าเกิดว่ามาโทรเข้ามาเดี๋ยวเข้าไป ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปซื้อของข้างนอก เดี๋ยวถ้าเกิดเข้ามาเขาจะโทรมาเดี๋ยวเรารออยู่ที่ปั๊มเชลนะ standby เพราะว่าร้านก็อยู่ข้างหน้านี่เลยปั๊มเชลไปหน่อย ผู้ชายพ่อมันปิ้งไก่อยู่เหรอ เออกูจัดการเองมาแล้ว ตามไปกัน เรื่องอะไรครับ พรบใช่ก่อน ป๋าบัตรประชาชนป๋า ไปด้วยกันดีๆป๋าไม่เอา ไปด้วยกันดีๆไปด้วยไม่นั่นเขา
ครับ
ไม่เอาป๋าไม่
เรื่องของ
อยู่กับผมดิอยู่กับผมมาบัตรประชาชนนะ
เนี่ยอยู่นี่แหละ
อยู่กับผมนี่อย่าไป
ไม่ไปไหน เรียกอะไรไม่รู้พี่ขอที
เนี่ยผมมาตามหมายไม่ได้ แล้วเดี๋ยวให้ไปดู ไปแล้วจะไปแป๊บเดียวของสองคนเรื่องไปรถเอาบัตรประชาชนของนะ
ของบริษัทอะไรครับผม
ไทยโอชาไทยโอชา
อ๋อ
ไป ป๋าไปกับผม
งี้ผมโทรไปคุยกับเขาก่อนได้ไหมครับ
ไม่ได้ไม่ได้ผมมาตามหมายคุยก็ไม่มีผลเพราะว่ายังไงก็ต้องไปศาล
ไม่ต้องใช้หรอกตังค์ไป
เดี๋ยวพี่ไปตามไปที่ศาลก่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่มีอะไรใช้ไม่เยอะหรอกไปแสดงตัวเดี๋ยวก็ปล่อยเดี๋ยวต้องให้ก่อน
ตาม
ได้ไป
ไปแสดงตัวเฉยๆครับ
เดี๋ยวแล้วแต่ศาลเขาแล้วแต่ศาลเขา
เตรียม ผมไปด้วยได้ไหม
ได้
ไม่ต้องไปแล้ว
ไม่
เดี๋ยวค่อยตามไป
เดี๋ยวรอ
ทำให้เสร็จก่อนเดี๋ยวพ่อมาเองคนเดียวแหละไม่ใช่แล้วจะเอาต้องตามเขา
ไม่เราก็ใช้หนี้เขาอยู่
ไม่ทันอ่ะ
ไปคุยกับเขาไปคุยกัน
แต่มันต้องใช้อะไรบ้าง
ศาลที่เขาเตรียมมา เอาหลัง
ฮะ
เฮ้ยป๋าเอาโทรศัพท์ให้เขาไปดิ
พ่อโทรศัพท์มาดิ
เอาโทรศัพท์ไปด้วยนะ
โทรศัพท์ให้พ่อไปเครื่องนึง
ไม่อยู่ไม่ให้ไป
ไม่เป็นไรที่ศาล
เอาโทรศัพท์มาให้พ่อเครื่องนี้ที่โทรได้อะ
เดี๋ยวโทรศัพท์ไปให้พ่อไป
มันต้องเรื่องมากเลย
เอาโทรศัพท์ไป ไปแสดงตัวที่ศาล
แค่นั้นเอง
เดี๋ยวไปที่ศาลตามไปที่ศาล
ครับครับ เนี่ยผมแค่ถามว่า
ไม่เดี๋ยวโทรศัพท์ให้เขาไปเครื่องนึงโทรได้โทรศัพท์แม่โทร
เอาโทรศัพท์ให้เขาไปใช่ให้เขาจะได้โทรคุยกันได้
โทรศัพท์แม่โทรไม่ได้ โทรเป็นคนเนี้ย
เห็น
ไม่มาแล้วเดี๋ยวเฮ้ยไอ้ เขาใช้ไม่เป็นแล้วโทรศัพท์เองอะ ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเราก็ไปที่ศาลแล้วก็
ใช่ใช่ใช่ไปที่ศาลไม่มีอะไร
ไปที่ตรงที่นั้นให้เขาประกันตัว
โอเคไว้คุยกันนะ
เดี๋ยวนี้มันจะมีไอ้ที่ทำ
รับประกัน
นะเดี๋ยวนี้มันจะมีที่ทำเรื่องประกันบ้างปะ
ไปที่ศาลมี ไทยประกันใช่ไหมนั่นแหละใช้ไม่เยอะหรอก
มีใช่ไหม จ้ะ
ไปดูที่ศาล
ได้ค่ะ
ไปเลย ไปนะ
บอลอะไรก็ได้
เราไปของเราให้เขาตามไป ไม่เอาบอก
มันขาดผ่อนอยู่2 เดือนเอง
เออก็ไปบอกเขาไปบอกเขาเลยไปบอกเขาเลยผมไม่รู้ผมมีหน้าที่มาเอาไปส่งศาล
มันก็เก็บทุกเดือน พ่อกำลังเข้าไอเนี้ยเข้าไปเนี่ยรถกำลังติดไฟแดงอยู่ตรงตูดซอยกำนันแม้นเนี่ย ฝั่งราชพฤกษ์เนี่ย รอพ่อที่ศาลเหรอ
โอ้ยังไม่ยัง
<laughs> โอเคเดี๋ยวแป๊บเดียว